อ้าวขโมยขโมย ขโมยอีกแล้วเหรอ
ใครขโมย
หายไปอันหนึ่งอะขโมยอีกแล้วเหรอ
อะไรอะหายอะโก
นั่งอะนมหายไปกล่องหนึ่งอะ
เอ้า ผมกินเหล้าจะมากินนมยังไงผมไม่เคยชอบนมผมกินลองกินแล้วไม่ติดใจ
นี่เมื่อไหร่จะจ่ายเนี่ยค่าน้ำปลาเนี่ยค่าโอเลี้ยงฮะกี่วันแล้วไม่เคยจ่าย และนี่กินเหล้ากินยาอีกแล้วเหรอฮะใครบอกให้มานั่งกินหน้าร้านฮะ
พอแล้ว เดี๋ยวเมียอ้วกก็จะมาเช็คบิลหมดเลยวันนี้เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวจัดการให้
อ้าวไหนบอกไม่มีตังค์ ไม่อยากตีแล้วเนี่ยแต่มังไส้ไม่มีตังค์แต่มีโทรศัพท์
มันต้องติดต่อกันดิ ดู
โทรไปโทรเดี๋ยวนี้
แหมไม่อยากจะโทรเลย
อ้าวทำไม
โทรไปทีไรนะผู้หญิงทั้งนั้นเลย
โอ้เราหน้าตาลีนี่
หน้าตาลีบ้าแหละผมบอกว่าโทรศัพท์คุณอะหมดเงินแล้ว
แสดงว่าหมกเงินโทรไม่ได้ไปซื้อล้างลูกโทรศัพท์เยอะแยะไปไปเลือกดู
มันเห็นเป็นลูกก๊อฟไงเนี่ยฮะ
เดี๋ยวจะตีให้หัวแตกเลย อะไรครับเครื่องไหนดีครับ
อ๋อ
เครื่องไหนดีครับ
เดี๋ยวดูก่อน
ชอบรุ่นไหนมืออย่ายกครับ วิชาชีพเยอะครับ มีหลายรุ่นครับ
เอ๊ะ
เอาอย่าจับครับ
โอ้ยก็ผมจะซื้อขอจับได้ไหมเล่า
ไม่ได้ครับทะลุกระจกมาได้ยังไง ฮะนี่มันกระจกนะเนี่ย
มีที่ผมมีหลายรุ่นเหรอครับ
มีหลายรุ่นครับ เอาเดี๋ยว หรือเกิดวางอะไร
วางพฤหัส
วางพื้นหักหยิบสีเขียวทำไม หยิบสีเขียวทำไมวางพื้นหักเล่งสีม่วง ดวงเราถูกกับสีม่วง สีม่วงหรือสีม่วง
ก็สีม่วงอ่ะ
เอาบอกสีม่วง
ก็สีม่วงไง
ไกลๆสิ
อ้าว
เออถูกแล้ว
พอขายโทรศัพท์มันจะมาตาบอดสีอีก
เป็นคงสายตายาว
โอ้ยรุ่นนี้หลอดสั้น
นี่หลอกบ้าเลยมันเสา นั่งมันเสา
ไอ้นี่คือจะโทรทางไกลนาทีเท่าไหร่
นาทีละ60 วิ ไม่ได้แกล้งเลยลื่น
ถามว่า
เฮ้ย เคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง ไอ้ตบๆแบบเนี้ย เวลาแก่ตัวไปรักษาเยอะนะ ไปโทรหาเมียเร็วๆ
เดี๋ยวมันมา
ด่วนเลย เอ้านี่จะจ่ายไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวโทรแล้วมาไง
ไอ้นี่แต่งตัวเหมือนคนไม่มีตังค์นะเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องเหมือนหรอกกูเลยใช่เลยล่ะ
ทีหลังไม่มีตังค์อย่าเข้าร้านเอากินไป
ก็บอกว่าติดได้ไง
หมดแล้วกลับเลย
ไม่อะไรของมึงวะเนี่ย
ด่วนเลย
บอกแล้วอย่าให้กูออกทีหลังเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเปียกปากเกร็ดอยากตายยังไงวะ
วันนี้เขาจะมาทำไฟเขียวไฟแดงเหรอ
เล่นไม่รู้เรื่อง
ลูกค้า
ซอยนี้รู้อยู่แล้วว่าใครใหญ่จริงไหมวะแม่งเป็นไรเปล่าวะ เฮ้ยเป็นไรเปล่าวะ สบายพี่ เฮ้ย ไอ้ตายพานกไม่ต้องห่วง มึงอยู่กับพี่เปียกปากเกร็ดนี่แหละมึงไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่มีทางอดเว้ย เฮ้ย ซอยนี้เราไม่ได้มา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยมองอะไรวะฝั่งโน้นอะ สวยนี่ แฝงหลังไหม
กินอะไรกินอะไรครับ
โอ้ย
นี่แต่งตัวตามใจมึงหรือแต่งตัวตามใจหมอเนี่ยฮะ
กี่อาทิตย์แล้ว กี่อาทิตย์แล้ววะที่ไม่ส่งค่าคุ้มครองอยากตายได้ไง
เขาจะมาที่ร้านประจำเหรอ
เขาเป็นลูกค้าประจำที่นี่
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกมาดูด้วย
มันจะแปลงร่างมีอะไรจะสั่งอะไร
มาเลย
เฮ้ยทำไมต้อง ดึงคอเสื้อด้วยอ่ะ เอ้าทำไม โอ้โหแล้วมันสนุกอะไรเนี่ย ใครเนี่ย
ค่าคุ้มครองเว้ย
ค่าคุ้มครองอะไร
ซอยนี้ไม่จ่ายมากี่อาทิตย์แล้ววะ
นี่ไม่จ่ายมาตั้งแต่เปิดร้านเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่ก็ไม่น่าแวะมาหาหรอก
คุยทางนี้ไอ้นางหยิบ
เอ็งคงไม่รู้จักคนที่ชื่อเปียกปักเกร็ดใช่ไหมวะ
เปียกปากเกร็ด อ๋อไอตัวนี้เองโอ้ยจัดการ เฮ้ยกลับไปซะอย่าให้เห็นหน้าอีก
ผมเปียกปากเกร็ด
อีกแล้วเหรอ
ถ้าผมไปบอกพี่เสงรองเมืองแล้วก็
เฮ้ย พี่เสงรองเมือง ผมเอาชื่อเขามาอ้างทำไมเรา กลับไปอย่าให้เห็นหน้าอีก ดูแลร้านด้วยนะ
ข้าขอบใจเองมากเว้ยต่ายที่เองดูแลข้ามาตลอด
ดูมันทำกับพี่พี่ดูมันทำกับพี่
ถึงข้าจะเป็นอย่างนี้นะเองก็ไม่เคยทอดทิ้งข้า
อยู่ด้วยกันตลอดเลย
เองช่างเป็นคู่บารมีข้าจริงเว้ย
ถูกต้องถูกต้อง
กลับมาอย่าให้เจออีกถ้าเจอตาย เท่งเฝ้าร้านด้วย
เจ้าของร้านเนี่ยมันเป็นคนที่มีฝีมือนะเว้ยเฮ้ย
ใช่พี่
ไอ้ต่ายเองไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่พี่
อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเราไปซอยอื่นดีกว่าไปฝั่งนู้น เฮ้ย
พี่เห็นไหมพี่
นั่นมันไอ้พงเด็กเฮียกุลอุตรดิตถ์นี่หว่า ไอ้พง เอ็งไปจัดการมันซะเพราะเฮียกุลเนี่ยเป็นคู่ปรับของลูกพี่เราของเฮียเสงรองเมืองจัดการมัน
ได้พี่
เอ๊ กล้าเล่นกับไอ้ตายพานกถึงขนาดนี้ ของล่วงของล่วง ของล่วงทำของล่วงทำไม ไอ้พงวะเนี่ยบอกเฮียกุลด้วย
เรา
เฮ้ย
ว่ากูเปียกปักเก็ต เด็กเฮียเสง
เปียกปากเกลือหรือเปียกปากเหม็น
เล่นไม่ดูแล้วเล่นไม่ดูแล้วเล่นไม่ดูซะแล้วเล่นไม่ดูซะแล้วจะไปหรือไม่ไปวะ อะไรของเอง โอ้นี่เองเอาปืนเหรอ เอาปืนมันกล้า เองคิดว่าเองมีปืนแล้ว เองจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นละ
รู้ไหม ว่าปืนที่ไม่มีลูก
เองไม่มีลูกอยู่แล้ว เฮ้ยรับผิดอะไรอ่ะ ไม่ใช่แม็ก
คราวนี้แหละ มึงจะรู้ คราวนี้เองยอมใช่ไหม เอาเลย มาเลย
กระสุนยังมีกี่นัดวะ
6 นัดเว้ยกล้าเปล่ากล้าเปล่า
6 นัดแล้วหมดแล้วนี่ กระสุนเองมีกี่นัดวะเฮ้ย
คราวนี้ฉันไม่ยิงทิ้งละเมื่อสักครู่ที่6 นัด
1 2 3พอ ออกไปจากซอยนี่ซะ โอ้ทำไมมึงเก่งอย่างนี้ ออกไปจากซอยนี่ซะ
ไม่รู้ นัดสุดท้ายแล้วเว้ย
ไม่อย่างนั้นไอ้ตายอ่ะ
เฮ้ย อ้าว โอ้แม่คุณเฮ้ยยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย เมียพี่ เมียพี่
รอให้พูดหน่อยก็ไม่ได้
พี่ไม่ได้ตั้งใจปืนมันปุ้น
พี่ฆ่าฉันทำไมอ่ะฉันจะเอาตังค์มาให้พี่
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมพี่ใจดำกับฉันอย่างนี้
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอเลยปืนมันลั่นเมียพี่
คงไม่รอดแล้วพี่
อ้าว ที่เธอมีชู้เหรอ ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไม่ถือหรอก พี่คิดว่าเธอหาประสบการณ์
ผมว่าคุณอาจจะเข้าใจเมียคุณผิดนะฮะเพราะคงจะไม่ทำแบบนั้นกับพี่แน่ผมอยากให้คุณเนี่ยทำความเข้าใจกันซะผัวเมียมาเล่นกับฟันพบกันทีไรก็เป็นเรื่องใหญ่น้ำกับไฟถ้าไกลกัน
ใจปั้มดีจัง
พอเลยพอเลย
ได้ก็ดี
เอ็งพูดอะไรฉันก็ไม่เชื่อหรอกต่อให้เอ็งอมผ้าพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อแดงเสือเชื่อไม่ได้
แม่
ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน
คำพูดของคุณเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกจิตใจของคุณลึกๆต้องมีคีฮกเบเบคีตัวตะละละ
ไอ้นี่งัดมาแต่ละเพลงก็เก่าเก่า
พี่ไปยิงฉันทำไมอ่ะ
ผมว่าพวกคุณเข้าใจเย็นกันดีกว่านะเพราะว่าเรื่องผัวเมียผมเข้าใจดีผมก็เคยมีเมียมาก่อนแต่ตอนนี้
เอ็งก็อย่ามายุ่ง
พี่รู้เปล่าว่าผัวเมียเนี่ยทะเลาะกันพอเขาดีกันนะพี่เป็นหมา
ผมอยากให้คุณในสมัครสมานสามัคคีกันจงทำตัวให้เป็นเหมือนคนที่มีจิตใจว่างบริสุทธิ์เชื่อผมเถอะครับ
เห็นออกตั้งนานแล้วแต่อ้าว
คุณยิงผมทำไม
ผมบอกแล้วว่าอย่ายุ่งเรื่องครอบครัวผม
ผมแค่หวังดีกับคุณเฉยๆครับคุณพี่
แต่คุณหวังดีคุณไม่ทำอย่างนี้หรอก
โอ้ยโอ้ยมันยิงทะลุส้นเท้า ทำได้ลงคอ
พี่ พอแล้วจะใจดำของเขาสิเป็นไงบ้าง แล้วพี่ยิงเขา
อ้าว
เนี่ย
อะไรกันเนี่ย ฮะ
ทะเลาะกันแล้วนี่เขามาห้ามโดนยิงตายเลย
ยังไม่ตาย
เฮ้ยโอ้บอกได้ไงอย่าให้โอ้เห็นหน้าโอ้บอกได้ไงอย่าให้โอ้เห็นหน้าไง
เสียงรองเมือง
เฮ้ย เอาชื่อเข้ามา ไปเข้าไปอย่าให้เห็นหน้าอีก ส้มมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไอ้เฮีย
เอากัน
เรื่องอะไรกันเท่ง
ไอ้เฮียนะเมียผมนะเฮีย
พี่
เท่งติดค่าน้ำปลาเฮียเท่าไหร่50 บาท
50 บาท
ถือว่าแลกตังค์
ก็พี่แหละวันนั้นไม่ยอมจ่ายค่าน้ำปลาเอาฉันมาตู้ไว้ก่อนเลยเฮีย
นี่ยังไม่คิดค่ากะปินะ ถ้าคิดค่ากะปิรวบเลยนะไปส้มเข้ามา
นี่แสดงว่าเองสองคนอะ คบชู้กัน
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ไปเท่งเราไม่มีเรื่องอะไรติดค้างกันแล้วค่ากะปิน้ำปลาถือว่าตู้กันไป
ขอให้มีความสุขด้วยกัน
เฮียเราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันนะ
เฮียนะจะเก็บเข้าเก็บของปิดล้างอะพาลือไปเที่ยวนครนายก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเปล่าเฮ้ยไปเปล่าไปนครนายก
เข้าบ้างส้ม
ไปแล้วไปนครนายก
อะไรมันไม่เคยไปเลยนะนครนายกเหรอ โชคดีเถอะเมีย